Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi.
Devatā sabbabuddhā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā anantattā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
เรียบร้อยไหมพี่ป๋า เรียบร้อย ก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดต่อ ก็เลยผมก็ลงไป แล้วก็ถามติดต่อใคร ยก ยก ลูกก็ไม่ได้
มาทุกวันเตได้เจอทุกคนเลย
โอ้ อยากมา ผมเมื่อก่อนตอนเนี้ยอยู่โรงพยาบาลตื่นตี 4 ทุกวันเลย
เหรอ
6 ตี 5 ครึ่งต้องถึงวัดแล้ว ได้ถึงโรงพยาบาล
นี่อนุโมทนาบุญเลยค่ะ มาเลยนะคะ
มาเลย สวัสดี แล้วก็รักษาหุ่น ฟิตเนสทุกวัน ดีขึ้นแล้วใช่ไหม แข็งแรง อายุยืนประมาณ 100 150 เรามาไปก่อนเลย
รถไม่ได้ ไม่ได้คุย
อันนี้เด็กที่ช่วยมากัน นะ วิว อาจารย์ตอนใส่บาตรเราเซลฟี่ไม่ได้ ต้องยัด
อะไรนะ แข่ง ใช่ค่ะท่านขา ใช่ใช่
หอยทานนี้หอยทาน นี้หอยทานนี้ ทาน
ไม่ทัน คุณนาทีนึง
ถึงป้าเหรอ
ลงมา
ลูกนั้นถุงดำครับ
นะ
ข้าวเหนียว ผมได้กิน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นมัสการค่ะ นมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านค่ะ นมัสการค่ะ
ไม่ได้ไปไว้ใน
เอ้า ที่เธอเอาไป อ๋อ ใช่ฉันเอาฉันมาเธอ ไม่เป็นไรใส่ไป
โอ้
หมดแล้ว
เรื่องวันนั้นรอผมไม่ไหวว่า ขอท่านจะเสด็จไปโรงพยาบาลเขาบอกให้ตั้งแถว
เดี๋ยวไปไหว้ไม่พอหรอกจะไปเอาไปทุกอำเภอ ไปไหว้
เอาแล้วแค่นั้นไม่เอามา ไม่เอามาคืนกัน
คืน
อ่ะแต่ที่ฉันให้เธอไปไม่ใช่เหรออันหนึ่งอ่ะ เอาเก็บเลย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับพวกเราก็แข็งแรงนะครับ